เห็นบอกว่าเดี๋ยวทางสวนสัตว์เปิดเขาเขียว
อืม ครับ
เขาจะจัดฉลองวันเกิดให้หมูเด้งนะคะ
อา
อายุหนึ่งขวบแล้วนะคะแล้วที่สำคัญเขาบอกว่าเด็กๆค่ะ
ครับ <clears throat>
ไปเที่ยวกันได้ฟรี สี่ วันเลย
อา
สิบถึงสิบสาม กรกฎาคม
ครับ
ซึ่งมันเป็นช่วงวันหยุดยาวไง
อืม
นะคะสัปดาห์หน้านะคะ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม
โอ้ ช่วงวันหยุดยาวก็สบายครับ
ใช่ เนี่ยค่ะ
อืม
คิดว่าคนน่าจะเยอะแล้วก็จัดช่วงนี้พอดีเลยนะซึ่งท่านผู้อำนวยการสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะคะ
ครับ
ท่านณรงค์วิทย์ชดช้อย ก็บอกว่าสวนสัตว์เปิดเขาเขียวอยากจะขอเชิญนักท่องเที่ยวทุกเพศทุกวัย ร่วมฉลองเทศกาลสุดพิเศษแห่งปี กับงานวันเกิดหมูเด้งอายุหนึ่งขวบ
อา
ซึ่งต้องบอกว่าหมูเด้งเนี่ยเป็นฮิปโปโปเตมัสแคระขวัญใจคนทั่วโลก ไม่ใช่แค่เฉพาะ
ก็
คนไทยอาจจะมี เอฟ ซี ของเขาที่มาจากต่างประเทศมาร่วมงานก็ได้นะ
ต่างประเทศ อา
โอ้
เขาเป็นในช่วงหนึ่งที่เขายังไม่ขวบหนึ่ง
ค่ะ
ในช่วงปีที่ผ่านมา
ค่ะ
เขาคือเซเลบ
เออ
เขาคือ เอ่อ ฮิปโปโปที่ดังที่สุดในโลก
ค่ะ
ไปอยู่บนบิลบอร์ดที่อเมริกาไปอยู่ที่อะไรนะจอที่ไหนนะที่สนามกีฬา
อืม
เอ็น เอส แอล
ค่ะ
รวมไปถึงในสถานที่ต่าง
ไปหมดอ่ะขนาดไปวงการเมืองสหรัฐเขายังเข้าไปอยู่ในนั้นเลย
ๆเขา
ในสำนักข่าวเลย
เขา เขารันไปทุกวงการจนผมจำได้ว่าปีที่แล้วเนี่ย รันไปถึงวงการเพลง
ค่ะ
มีเพลงเป็นเวอร์ชั่นด้วยทั้งไทยทั้งอังกฤษทั้งญี่ปุ่น
ใช่ใช่ อืม ใช่ค่ะ
นะฮะ
ก็เดี๋ยวต้องรอดูนะ ตอนนี้ก็เริ่มโตขึ้นมาแล้ว แต่เขาก็อยากยังมีเอกลักษณ์ของเขาอ่ะนะคะ ก็เดี๋ยวเขาจะจัดอย่างยิ่งใหญ่เลยนะ ย้ำนะคะสิบถึงสิบสาม
ครับ
กรกฎาคม
ฮะ
วันหยุดยาวนี้ใครยังไม่มีแผนจะไปเที่ยวไหน หรืออาจจะไปเที่ยวชลบุรี
ครับ อืม
อยู่แล้ว หรืออาจจะไปแค่ใกล้ๆกรุงเทพชลบุรีก็ขับไปกลับได้สบายๆอ่ะ
ใช่
นะคะ ก็ไปได้ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียว แต่คิดว่าคนน่าจะเยอะ แล้วสิทธิพิเศษเฉพาะเด็กนะ
อืม
เฉพาะเด็กเข้าฟรีตลอดงาน อ้าวเด็กแล้วยังไงอะเด็กอะนะคะ
ครับ ก็เด็กต้องมีความสูงใช่ไหม
สำหรับ เออเด็กที่มีความสูงไม่เกิน หนึ่งร้อยสามสิบห้าเซนติเมตร
อืม
หรือ
ครับ
อายุไม่เกิน สิบสอง ปีค่ะ
อา
อายุไม่เกิน สิบสอง ปี เข้าฟรีสวนสัตว์เปิดเขาเขียว สิบถึงสิบสาม กรกฎาคมนี้
เพลินละ
นะคะ เออ เพลิน
ไปดูกิจกรรมไฮไลท์ เขาบอกว่ามีไฮไลท์คือวันที่ สิบ กรกฎาคม
ค่ะ
คือตรงกับวันเกิดหมูเด้งใช่ไหม
ก็วัน วัน วันหยุดวันแรกเลยทำบุญวันอาสาฬหบูชาเสร็จก็ไปเที่ยวเลย
ก็เขาบอกว่าจะมีพิธีมอบเค้กวันเกิดขนาดยักษ์สุดน่ารักให้กับหมูเด้ง
ค่ะ
ท่ามกลางเสียงเชียร์จากแฟนคลับ แล้วก็จะมีกิจกรรม
เออ
Meet and Greet
โอ
กับเห้ล่าคนดังสายรักสัตว์ด้วย
โอ้ เหรอคะมีอินฟลูเอนเซอร์อะไรต่างๆมาด้วยนะ
เออ
ว่าอย่างนั้นแล้วก็จะมีกิจกรรมประมูลของรักหมูเด้งสุด
จริง
Exclusive
โอ้โห
item สุดพิเศษที่มีเพียงชิ้นเดียวในโลก
ครับ
รายได้เนี่ยจะร่วมสมทบทุนสนับสนุนการดูแลสัตว์ เขาบอกตอนนี้หมูเด้งนะ น้ำหนัก เก้าสิบสามจุดหนึ่ง กิโลกรัม
ฮะ
สูง หกสิบสอง เซนติเมตรอกหนึ่งร้อยสิบสี่เซนติเมตร
ครับ อืม
ความยาว หนึ่งร้อยสิบเก้า เซนติเมตร
ครับ
โอ้อันนี้บอกละเอียดมาก ไม่รู้ว่าตัวเลขนี้ใบ้อะไรหรือเปล่า
ไม่ ไม่ เราคงไม่ ไม่ได้ว่าหรอกมั้ง
<laughs>